โอ้ย
โอ้ย ฟังแต่เสียงเอานะพี่น้อง บ่ต้องเบิ่งหน้าคนล่ะ
โอ้ย
อันถ่ายวิดีโอมันกลับหลังบ่ได้ไหม กลับได้บ่
มันก็ฮอยขีดจนพอแฮงแล้ว
แม่น เที่ยวพากันลงมาเบิ่งแล้วขีดเอา
โอ้ย มันสิได้บ่มบ่นี่มื้อนี่
บ่ได้บ่ม บ่ว่าแต่เบิ่งแม่
โอ้ย อย่าเสียเด้อ หน่วยใหญ่ๆ นั่นเด้อ ได้ดอก ขีดเบิ่งแล้วมันเป็นสีจังใดจังสิได้เอา
เที่ยวไปขีดเบิ่ง ขีดเบิ่งอยู่
ใส่วิธี
นี่จะออกสีเหลืองๆ เห็นบ่ล่ะ ขีดละขีด คันมันเป็นเหลืองๆ สิเอามันเลย คันรอเบิ่งขวนนะมันบ่ได้กินดอก ถึงโดนก็สิประมาณจักอันที่เอาไป 3-4 มื้อก็ได้กิน
ป๊าด บักสีดาหน่วยนี่เน่าไป เบิ่งสีดาบัดนี้ เพิ่นมาเฝ้าบัก มาจอบบักละมุดก็จอบบักสีดาก็ได้ โอ้ย นี่ได้กินแท้ เออ นี่ก็สิเน่าแล้วนี่ พุ่นน่ะ ได้แล้วนะ ได้บักสีดาหน่วยบักใหญ่เลย พุ่นน่ะ
ขาดจิกอจิก้อย โอ้ย สุกกว่าตัวนี้ก็
ได้ ได้หมากจังได๋ เบิ่งฮอยขีดจนบาดเบิด
ขีดจนบาดเบิดแล้ววะ เดี๋ยวครอบเด็กกินสุกนี่มันสีเหลืองๆ นี่ล่ะ
ได้กระตา ฮอยขีดจนบาดเบิด
โอ้ย น้ำยุบยอบหลาย มันขีดแล้วมันก็เป็นบุ๋มๆ เนาะ
มันก็เป็นแมงเหรอเนาะ โอ้ย มันบ่คันแก่จักหมากดอกนี่ มันเก็บดูโพด ฮอยขีดพุ้นน่ะ เขียว มันเขียวๆ อยู่ ขวนจังใดต้องขวนน้อยๆ บ่
อันที่ว่าอันนี้มันบานขึ้นนี่มันก็บานแทบทุกอัน มันบ่แก่ ถ้ามันกรอบขึ้นไปไหม
เนี่ย
มันโกบแอ่นขึ้นไปนะแม่ ต้องรอให้มันโกบแอ่นขึ้นไปสัก
ไงนี่คือ โอ้ย เดี๋ยว นี่ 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 เหลือง โอ้ ได้หมากหนึ่งแล้ว งามงาม ไงเป็นหมากจังใดอีกบัดที่เนี่ย จะเป็นลูกยังไง โอ้ ดอกบานมันสิหงายขึ้น อันนี้บ่ทันคือ
มันบ่ทันคือ แต่มันหงายขึ้นคักๆ หงายขึ้นแล้วขีดเลย มันเป็นสีเหลืองๆ ออกสีเหลืองๆ มันสักหน่อยมันคือจั่งมันแก่ได้ที่ ขีดเป็น
วิธีเก็บบักละมุด
คันเฮาสิเบิ่งมันงอนขึ้นคักจั่งซี้มันก็บ่ค่อยงอน
อันน่ะ
งอนขึ้นคักๆ เฮาเด็ดแล้วมันก็โลนขวนออกโลดเด้
เออ แม่น คือหน่วยข่อยปิดวังหนึ่งนี่
แม่น นั่นล่ะ
คือหน่วยข่อยเก็บวังหนึ่ง
แต่มันงอนขึ้นคักๆ
โลนง่าย
โลนง่ายพร้อม
อันนี้คือหน่วยยาวใช่ปะ
แต่ถ้ามันเก็บดูมันก็ เพราะว่านั่นล่ะ มันก็แก่บ่ทัน มันออกปีละเทื่อแม่ละมุดนี่
อันนี้คืออยู่นี่ เหลืองอยู่ นี่ไหม นี่ไหม
เออ นั่นล่ะ เออสีเหลืองแม่น
เหลืองบ่
คันสีเหลืองเฮาก็เบิ่ง ลางเทื่อหน่วยน้อยจั่งซี้มันก็สุกเด้ หน่วยน้อยจั่งซี้
มันก็น้อยยามมันเกิดโดน
แม่น มันน้อยยามมันเกิดโดน มันน้อยซื่อแต่มันเกิดโดนแล้ว
อันนี้คือบ่เนาะนี่
ได้กินหน่วยสุกแล้วพี่น้องเห็นบ่เนี่ย นั่นนั่นนั่น
สุกเลยแต่
สุกเลย
โอ้ มดแดง
งานมด งานมดแดงกิน
ใส่
นี่ดิ
โอ้ย มันเหี่ยว
สุกคักๆ นี่แหละ
หมากนี่เลยห้อยขีดหลายเที่ยแล้วนี่
งานมดแดงกินมันบ่สุก
นี่แม่
สุกคักๆ งานมดแดงกิน กินกับงานมดกิน หวานเจี๊ยบเลยพี่น้อง สุกคาต้นหวานเจี๊ยบ
อุ้ย หอม
หวานเจี๊ยบเลย
หอม
นี่ว่านี่ก็ได้ที่แล้วนี่
ไก่
ที่มึบๆ นั่นเห็นบ่ นั่น นั่น ถ้ามันได้ที่มันสิออกจั่งซี้เห็นบ่ นี่ถ้ามันแก่ได้ที่มันสิออกจั่งซี้ล่ะ
โอ้ย นกเขาทางนี้ขันดีเว้ย ขันดี ขันดี อันนี้ก็เหลืองอยู่แล้ว
ปึ๊บ นั่นเห็นบ่
นี่ก็เหลืองอยู่
ถ้ามันหน่วยแก่ได้ที่เฮาเอาออกจั่งซี้ดอกเขาก็สิหลุดออกมาเลย นี่คือเขาแก่ได้ที่เลยนี่ หน่วยนี่ก็อาจว่าจะแก่เอ้ย บ่เป็นแก่แต่สุกกว่าตัวนี้
สุกแล้ว
โอ้ย ได้กินหน่วยสุกพร้อม สองหน่วยแล้วพี่น้อง
อ๋อ ใส่กะต่านำเนี่ย
สองหน่วยพุ่นกะต่าอยู่พุ่น นี่หน่วยนี่ก็จะได้ที่ได้นี่ นี่
ใส่นี่
นี่ดอก กินกัน
เอ้ย คือมดแดงทราย
มันสุกมันหวาน มดแดงทรายก็มัก หน่วยนี่ก็จะได้ที่เลยนี่
เอา คือหล่นเบ็บบัดนึง
เอา ไม่สุกนั่นให้บ่หล่นเบ็บบัดนึง
โอ้ย มันกินบ่ได้แล้ว มันเลยป้ายแล้วนั่น มันเลยป้ายแล้ว
เอาก่อนพี่น้อง เก็บไปนำ กินไปนำ รอสุกคาต้น
ตกเบ็บโลด
ขนาดมาเบิ่งอยู่บ่เซายังมีการตกเบ็บอยู่เนาะ
เฮ้ย ได้พอโลก่อน พี่น้องนั่น
โลหนึ่ง 10 กว่าหน่วยเองเด้ บ่หลายเด้
ได้อีกแล้ว ได้โลหนึ่ง
เอาเพียงนี้
ได้กินลูกสุกแล้วนี่ สุกแล้วพี่น้องนี่ สุกแล้ว ปุ่นหมากนั่นเด้ หมากอยู่ต่ำๆ นั่น
บ่กันเบิ่งกินกัน
จนมันสิสูแล้วตัวนี้ เอากินอีกดู เดี๋ยวมันสิสูแล้ว
มันสิสูแล้ว มันสิไปบ้านเก่ามันแล้ว สูแล้วหม่องนี้
หวานบ่
บ่หวานหม่องนี้ หม่องนี้บ่หวาน อันที่หวานกินไปแล้ว
เบิ่งเด้อ เบิ่งหมากเด้อ เออ หมากนั่นล่ะ หมากนี่เป็นไงนี่ เอ้า หมากนี่ก็สิสุกแล้วนี่ นี่ แม่นบ่นี่ นี่ลักษณะนี่
นี่
เห็นไหม มันเน่าตัวนั้น นี่อันนี้
เออ นั่นล่ะ
อันนั้นมันเน่า นั่นแม่อีกหน่วยทางในนั่นแม่
บ่ อันนั้นขีดเบิ่งแล้วมันเขียวอยู่
นั่นน่ะ ต่ำๆ นั่น
ไปเห็น แม่นี่
เออ
แม่น
เบิ่งแล้วบ่
เบิ่งแล้ว เบิ่งก็เลยไปได้หน่วยนี่แหละนี่
ง่าย มดแดงคือเจาะเยอะๆ แท้
เออ ก็เลยมาได้หน่วยนี่ กินเองวะพี่น้องนี่ นี่ล่ะเพิ่นว่า โอ้ ละมุดสุกคาต้น ละมุดสุกคาต้นพี่น้อง กินเบิ่งเด้อ
ไป เอา
กินนำบ่
แม่นมึงดู
แม่นนำกันนั่นล่ะ ไข่อยู่อัน มันละมุดสุกคาต้นหน้านี้มันบ่มีหนอน
แม่นบ่บุ หรือแม่นตาบ่เห็นหุงบ่เห็นมันซื่อๆ
ปาด สี่ตาปะนี่ เอ้า
แม่นบ่เห็นมัน
สี่ตาปะนี่แม่ หวาน กินชั่ว ไผบ่กินได้แฮงกินบ่งาม มันกินบ่งาม
มาเด้อพี่น้องกินบักละมุด กินหมากละมุดสุกคาต้น หวานหวาน
หวานดี
น้ำตาลทั้งนั้น
<laughs> น้ำตาลทั้งนั้น เบาหวานยิ่งชอบ
โอ้ย แปลงเนี่ย
นี่ เอานี่ ดึงๆ นี่ เอา
แปลงนี่ เอามดแดงพุ้นน่ะ
ไป นี่ยังเลาะๆ นี่แหละ
ไหน
นี่ที่เหลือบ่ทันไถนี่แหละ หม่องที่ปลูกไถแล้วนี่ ที่เหลือบ่ทันไถนี่
ไถ หม่องบ่ทันไถ
นี่เด้ เราเฮ็ดเป็นคูไว้อยู่นี่เด้
อันนั้นเด้
ปลูกแล้วแล้ว แล้วเบิดแล้ว
โอ้ ยังหม่องนี่
แม่น
นี่แหละ ถ้าปลูกถั่วดินก็ต้องปลูกหม่องนี่
เออ นี่ล่ะ เราว่าหม่องนี่ล่ะ เอาปลูกถั่วดิน
ใส่ปูนขาวบ่
ใส่ตัว
โอ้ย ปูนขาวมาไว้ตั้งหลาย
มีอยู่ เอามาไว้ตั้งหลาย ตั้งเป็นสอบพุ้น ป๊าด 11 นาที ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อ
อัน คลิปหน้า เอาปูนขาวหว่านไปนั่น
ยังเลย หว่านเฮ็ดหยังปลูกอันนั้นแหม ปลูกหมากอื้อกับอันหมากฟักหอมแหม
เอาปลูกหยังกับหว่านโลดก็ได้เด้ล่ะ
บ่ได้หว่าน ซื้อมาหลายอยู่เด้ แม่นบ่
ได้ บ่ได้ซื้อ
ป๊าด สิไปหว่านหลายจังนี่
10 นาทีแล้ว
โอ้ มีอยู่บ่ติ
พอแล้ว พอแล้วค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ได้ยินเสียงนกเขาบ่พี่น้อง นกเขาทางนี้ขันดีดี ละมุด ละมุดเลยเนี่ย นกเขา บ่แม่นนกเฮา นี่เบิ่งหมากนี่คือเป็นสงสัย สงสัยบ่แม่นสุกอีกแล้วบ่นี่ โอ้ย มดแดงไส้ เขียวบ่จังสิ เขียว
เขียวอยู่นี่ ขุดแล้วขุดอีกซ้ำ
อ้าว แค่นี้ก่อนนะ พี่น้องเอ้ย แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ใครเข้ามาชมขอให้เฮงๆ ปังๆ นะคะ ทุกคนทุกท่านจ้า สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านเด้อค่ะ